เป็นไรเพิ่น
โอ้โห
เอาก็ได้เงินได้เนี่ย
อืม
จะว่าข่อยเสียติ
บ่บ่ว่าสังหาของข่อยหรอก
เออ ข่อยเอาเต็งหามาเต็งต่ำมันก็ออกต่ำอยู่เนาะ
เต็งไหมบ้านนี้เต็งได้ไหม
เต็งหยังก็สิเต็งอยู่ในใจนี่ล่ะ
มันจังได
เจ้าลงก่อนโลด
ปกติบอกล่วงหน้า
ข่อยเต็งหาตาเลย เจ้าลงหยังเจ้าก็ลงโลด
จะเต็งหาข่อยก็สิเอาหยังดีวะคือมักหกว่ะ
มักหยังเจ้าก็แล้วแต่เจ้า
หกสามเดียวเลยนะ มักหกว่ะ อืม มานี่
โอเค
มาเต็งสามนี่ กูมือนี่สามออกละออกออกหลัง สามออกบ่อย
หกสามเอียวแม่นบ่
อืม
อืม
ได้หาสามสอง
หาสองสองฟัง
อ่ะสองแล้วสิยับบ่
คนละเครื่องบ่ อ๋อพูดเลยลง
อันไหน
หาสองหาสาม
ของเรา
อย่างละหก สองสี่ หก
อืม
ห้าสี่
หก
หกจำมาเลย
เออ
อืม เดี๋ยว
ไปต่ำสาม เต็งสาม ข่อยออกตัวแล้วต่ำสามข่อยมักหาเต็งหา เอาแล้วล่ะ
สองยี่สิบ
เออ
อ่ะ
ไปต่ำ
แต่สี่ใบไม่ใช่ไหม
เอาเสียสี่ใบ ใส่หาสามอีกคือเก่านี่อืม บ่มีเอียวหรอกนะ เบิ่งนิ่งยัง
จักใบ
สี่
สี่ใบมันบ่พอ
เจ้าจื้อพร้อมนะแสนสอง
โอ้ ท่าน เพราะว่าสั้นจะกิน เป็นได้เบิ่ง
ห้าห้าสาม เรียบร้อยดี
หกแล้วเปิดขึ้นมา
หกใส่
นั่นหกห้าสามเกือบดิ
สี่สาม
โอ้
โอ้ยไปมาข่อยเสียเงินตัวนี้
ได้เสยหกสาม เต็งสามอ่ะ
โอ
ทางนี้ก็ไม่ได้คือกันตัวนี้
้ยเต็งสามเท่าไหร่ สามหมื่นบ่
ยี่สิบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามหมื่น
เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้หกสามเอาไป
ข่อยยังวันบ่มีเอี้ยวอ่ะ โอ
อืม้เห็นบ่
เรียบร้อยเลยข่อยบัดนี้
บ่สบายกว่า
หกสามเอี้ยวเจ้าจะไปให้เจ๊
ทราบ
เก้าใบ
สาวใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ร้อย
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
โอ้
เอ็ดสามสองสามสี่
อีหยังคือลอยคือหลักเบิดบัด
สามห้าสามหกสามเจ็ดแปดสามเก้าสี่สิบไปหกสามเอี้ยว
เด็กสาม
เต็งสามหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามหมื่น
หมื่นหนึ่งก็
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
แสนเนาะ
บ่เดี่ยวได้มื้อนี้
สามสิบสี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
งานนี่ไปบ่ดีเด้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เอ้ยเอามันลอยแห้งแล้ว
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ฮวด
มันพิการแล้วนะมันบ่ลอย
สามสิบ หนึ่งสองสาม
การเลย
<laughs> พิการแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
ทิ่มลงข้างใน มันใส่บ่ได้
จะได้อยู่จะไปหนีบขา
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาเนี่ย
อ๋อ มันบ่ลอยแล้วมันพิการแล้ว
ไป
อย่างละสามสิบใช่ไหม
เออ
โอเคได้สี่แสนหนึ่งนี่ ยามเสียมันก็เสียยามไหนมันก็ได้
แม่นอยู่ดอกเนาะ
เชื่อว่าแต่แต่
เออยามใดเจ้าก็ได้
มาละเชื่อว่าแต่แต่เงินมาละละมันแม่น
เออแม่นอยู่เนาะเจ้า อ้าเสียเงินเจ๊แล้ว แพงกันแต่ว่า
นี่ เขาบ่ได้เบิ่งนะเบิ่งดอกเขาแทงดอก
ขิงข่าตะไคร้
ใบมะกรูด
เออครบสูตรอยู่เลยเครื่องต้มยำ
ต้มยำ
โผดบักหน้าบ่อยู่
บ่น่าสิมีเอี่ยวดอก เออคันสามน่ะว่ามีอยู่ สามหรือสี่นี่แหละข้อยแยกบ่ออกเลยสามกับสี่
ก็แทงมันทั้งสองอย่างนี่แหละ
อันเบิดแหละไปซ้ำเลยสิ
กักสี่สามเด้อ อยู่ระวังนี่ล่ะ
ถ้าไม่แน่ใจเราก็เอามันทั้งสองอย่าง
เต็งต่ำกักสี่สาม
อืม เอามานี่สิละลายเงินให้
เอาไปอยู่ไสน่ะ
อยู่หานี่ล่ะ
อยู่หามากักสี่สามอีก เอามานี่ บ่สามกับหกแล้วปะ
อันนี้สามเนาะ สิบใบ
สิบใบ
อันนี้สิบใบ
สิบใบ
พอแล้วตัวนั้นมันแพงใหญ่เขาถือ
อ่ะสี่ห้าหกเท่าไหร่
เดี๋ยว
ยี่สิบใบ
แล้วไปอยู่หกสูง
นั่นมาคือกันนี่บ่
เออ คอยกันตัวนี้ คอยบ่มักต่ำ คอยบ่มักต่ำแต่ว่ายันออก กักไว้ ห้าห้าโอ้ยสวยแล้ว
ห้าห้าเอี่ยว เต็งห้าวันนี้เอามา
โอ้มาสองเมตรเลย
สี่สามหายเงียบจิ๊บ
สี่กับสามอยู่ไหนวะ
โอ้ยมีเหี่ยวก็ไม่ต่
พูน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจักหมื่นหมื่นเดียว
ไหนคือเก่าเต็งหา จังบ้านนี่แหละสาม
หมื่นหนึ่ง
จักหมื่นฮะจักหมื่นหมื่นนะ
หมื่นเดียวงานนี่ไปบุญเดียว
อัน
หมื่นเดียวอันนี้สองหมื่น
หมื่นเดียวโอเคหนึ่งสอง
เป็นสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
เป็นเก้าหมื่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะนี่ปึกหมื่นหนึ่งในสามหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาเอี่ยวโอ้
หนึ่งสอง
คุณเคยลงตลอดนะ
สามสี่ห้าหก
ำอืม
หาเอียวบอก
เจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสาม
เวลาลงไงก็ไม่ถูก
โอ้ยเงินบ่นี่
สี่ห้าหก
มามามา
กระดาษ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มามามา
ป๊าดเจ๊เอาของข่อยสองเปิดอะไรเนี่ย
ยังมานี่แหล้วจะขอได้
เบิดแล้วเงินข่อยบ่เนี่ย
จะขอได้จะขอเสียบ่จักคือกันตัว
ตายตายตาย
จะมาได้จะมาเสีย
ทรงนี่
จะได้จักเสียบ่ฮู้
ทรงนี่คือสิมีเงินเมื่อเฮือนปะฝนกระตกบัดเทื่อนี้
มีเงินมีรถก็ไปได้ดอกขอค่าน้ำมันรถเกี่ยว
เต็มถังแล้วเติมไปเต็มถังแล้วเพื่อไว้
จอด จอดบนนี้ก็ได้รถ
เอาอีกดิ
เพื่อเสียเงินให้เจ๊
น้ำท่วมพอได้ขี่
มื่อนั้นจะบอกว่าจะจ่ายค่าไฟให้เราทั้งเดือน
เพื่อเพื่อเสียนะเติมน้ำมันไปเต็มถังแล้ว
ตรงข้ามยังไม่จบ
สิไปสี่ตัวหนึ่งก็บ่ได้เนาะสี่ห้าห้าก็บ่ได้
บ่ บ่ได้ดอก ยังไม่เสียเสียเงิน
อืม
เอียวนี่มาดูเยอะเอียวนี่
กล้าโค้งหา
ได้กับผมค่ะ
อืมวางลงห้าว่าเก้าหกห้า
นี่แหละเจ้าหกมาสิกล้าโค้งหาดีหรือสิกล้าโค้งเดี่ยวดีวะกล้าโค้งหาดีวะโอ้กล้าโค้งหาหรอกบ่จังบ่ขาดทุน
ตำเอียวสิบใบแมันบ่
อืม
ไปอยู่หกสูงเลยหกสามไอ้นี่นี่เอาเอาไปเลยเอาไปแฮนเบิร์ดเออข่อยยังสิบ่ได้ยัก
สิเสียเงินมัน
จากแล้วเขาจะบ่เอาข่อยสิเอา
สาวไป
อืม
หกห้าหกห้าสองป่ะ
หกห้าสอง
อืม
หกห้าสองเอามาอยู่หกห้าเอี่ยวข่อยมักข่อย
น้ำเอี่ยวเด้อ
เออข่อยย่านนะเพราะว่าข่อยเอาตำเอี่ยวไว้ <laughs> กันไว้หกห้าเอี่ยวเด้อเบิ่งห้าสามสี่
เอ
กลาง
ย
นี่กินฟรีตัวนี้
แต่เป็นหกหาสามบนสีได้อยู่เนี่ย
อืมหกห้าสองใส่กิน
ต่างข่อยก็สามสี่กับบ่มามาทางนี้ป่ะ
หนึ่งสองสี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งห้า
เด้งห้า
ไปหนึ่งก้อนเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยเรียบร้อย
อืมหากระยันเนาะ
อืม
หาขยันเนาะ
นี่หาว่าอะไรละ
อืม
ห้า
มีสี่มีสามแต่ไม่ต่ำ
โอ้โหเจ๊
โอ้ <laughs> เจ๊เอาไปไหนเจ๊
น้อย
เดี๋ยว
กะบ่
เอาไปใช้
ถ้าไปใส่ก็สิเอาในใจก็สิก็สิแยก
แสนหนึ่งได้นี่
ก็ก็สิแบ่งออกนะพอก็บ่แทงออกจังซั่น เออก็สิไปละลายแบ่งออก
เต็งสองมันพอสิ
นี่เลยเนาะ
โอ้ยมาเดี๋ยว เข่าตาแล้วมาตกลงทุนแล้วมาเนี่ย สองหมื่นบ่
อืม สองหมื่นก็ได้แสนหนึ่ง
บ่มีหรอกนะ สิใช้สี่ห้าหกได้แบบนี้เนาะ ค้านนี่ละนี่ละ ฮะจะมือ อยู่สี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง
กากหายเอาใส่ว่าหายเอา
หาเอี้ยวอยู่เพ่
อืม กากหายเอาเนี่ย อืม
นี่เนาะ อย่าออกได้หาหาเอี้ยว อันตราย
ละอยู่ในเจ้า อ่ะ ยังว่าตัว
หายโยน
สองต่ำ
เบิ่งเด้อนี่เด้อเจ้ามือ
อืม
ตัวยาวสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง
เอาแค่ตรงนี้เนาะโอเค
อืมแมน เปิดสละละโอ้ยไหลสวกโดด เรียบร้อยเต้
โอ ย็
มพะโลด้วย
เลียนสายได้อยู่บัดนี้
เรียบร้อยพะโลด้วย
ได้แต่เต็งหกว้า
เต็งหกเสียสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊เอามาอยู่ใส่ฮะ ตัวนี้
กากหายเอา
ก็หาเอี้ยว
อืม
ไปก็เก้าหาหก
สามสี่
กากหายเอาสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ตัวไรเศษเนี่ย
ฉันต้องจ่ายสามหมื่น
สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
สี่ห้าหก
เก้ายี่สิบอันนี้สี่ห้าหกยี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้เศษ
โอเค
แปดใบหกสูง
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
จะเต็งหกดิ
หนึ่งสอง
จะเต็งยัง
เต็งห้า
ขอยากหกดิจะอยากหาหกมา
เจ้ายักหาข่อย
ไม่ใช่หกหกจะจะอยากหกนะ
หกเลยเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ทั้งหมดเลย
โอเค ไม่เป็นไร
อืม ใครสิไปยักษ์
อันนี้สิบห้าใบ
ข่อยลงหกกับหาละ
ไปลงสิบห้าใบอันนี้หกสูงไปไหม
สูงผู้ใดลงสิบห้าเจ๊บ่
อืม สิบหาเต็งต่ำ
สารภาพมาโลด
ฉันลงไม่เยอะหรอก
ข่อยยี่สิบ
สิบห้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปด สิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามหมื่นเห็นบ่
อืมอืมอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้าโอเค
หมื่นห้า
ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกหมื่นหนึ่งและสามหมื่น
สิบห้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาแปดพันละ
อืม
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จะจ่ายแล้วล่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งหก
เปลี่ยนรูปไป
หนึ่งสองสามสี่
เต็งหาสองหมื่นได้สี่หมื่น
หาสองหมื่นสี่หมื่นก็เอาไปกากหาเอี่ยว
หาเอี้ยวนี่
อืม
หาเอี้ยวมันทั้งหมด
คอยตรงไหนคืนมาคืนสามหมื่นเพราะว่าขั้นขอจ่ายไปเบิดเดี๋ยวขอตรงไหนคืนมาสามหมื่น
หาเอี้ยว ทั้งไอ้มันนี่มันสามกล่องบ่สอง
มันมีสองสองกล่อง
สองกล่องสามหมื่นห้า
สองกล่องสองกล่อง บ่นี่
สามหมื่นห้า
ขอยใส่ตามต่างหากของเรานี่หมื่นหนึ่งของเจ้าสองหมื่นนี่ขอไปจ้ะนี่
เต็งตั้มนี่เท่าไหร่หมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งอันนี้สามหมื่นห้า
หมื่นห้าหมื่นห้านี่
อ๋ออันนี้หมื่นห้าอันนี้สามหมื่นเจ้าเจ้าทึ่นเจ้าไม่ให้ข่อยหมื่นหนึ่งจบเลย
อืมอืม
ถูกต้องบ่
ข่อยตกละสามหมื่นขึ้นมาเด้อ
ข่อยสิได้สี่หมื่น สี่หมื่นเจ้าข่อยเสียสามหมื่นเนี่ยเจ้าสอบให้ข่อยหมื่นหนึ่ง
เงินสามหมื่นจะตก
เอาสิเอามาให้ข่อยสี่หมื่นสักวันไหมเดี๋ยวข่อยจะมาให้เจ้า นำมาสี่หมื่นเดี๋ยวข่อยสิคืนให้เจ้าสามหมื่น เจ้าเพิ่นเจ้าบ่เข้าใจ สอบมาหมื่นหนึ่งเดี๋ยวก็แล้ว
เจได้สามหมื่นเพิ่นได้สี่หมื่น
เออนะเพิ่นเอามาสี่หมื่นสักวันเดี๋ยวข่อย
เออแม่น
ลบหมื่นหนึ่ง
จะให้เจ้าสามหมื่น
ลบหมื่นหนึ่งนั่นแหละ
บ่แม่นของกระจายไปให้เราเดี๋ยวเด้คือกันนี่เราก็จ่ายให้เราเต็มเลยทั้งทั้งที่
เอาใจก็จะเป็นหยังนี่ เจ้าของเป็นคนจับหกไปเนาะ
เออเอาไปซะ
เอามาสามหมื่นไอ้สี่หมื่นข่อยสิเอาคืนให้เจ้าหมื่นหนึ่ง
นี่ ไปหมื่นหนึ่งพอ
นี่ ว่าจังไหนบ่บ่เข้าใจไหม เจ้าของเอาหกมาแท้ๆเจ้าก็ต้องรับผิดชอบ
ฉันทำไม่เป็นรูปหน้าคักแล้วมึงทำไม่เป็น
เอาทำบ่เป็นก็จะเป็นหยังเจ้าเอาเป็นคนเป็นหกเอาหกไปเจ้าต้องรับผิดชอบเขาเจ้าสิมาให้ข่อยรับผิดชอบมันบ่แม่น
เสียเงินหมื่นเดียวดอกใจเย็นใจร้อน
เอาก็เว้าบ่ถึกเนาะ คันบ่เข้าใจก็จ่ายเทื่อละสเต็ปก็ได้ เจ้าจ่ายมานี่สี่หมื่นข่อยคืนให้เจ้าสามหมื่นมันก็จบ เข้าใจบ่ ส่วนหกน่ะเจ้ารับผิดชอบตัวเองเข้าใจบ่ อืม
หกได้จ้ะวะ สามหมื่น
สามหมื่น
เจ้าของจับไปสิให้ข่อยรับผิดชอบมัน หืม
อืมอะไรกัน
บ่ได้เบิ่ง
เอาถูกให้เดี๋ยวห้าเหี่ยวด้วย
<laughs> คือไปขอนอยู่หาเนาะบัดเทื่อนี้
ให้เหรอ
กากหาตามหรอกข่อยส่ำนั้น ติ่งหกหรอกสนะ เอาไหมเจ๊
มากากหกหาย
เออ อะไรเบิ่งคนเขย่า เอา ไอ้อย่างคือมาสไตล์นี่ ของไผเนี่ย
ของทางนี้
สี่ห้าหก เปิด เอี่ยวกับสาม <laughs> โอ้ยมาแล้วว่าลอยข่อยตอนนี้
น่าจะต่ำสอง
เออตำสองสี่ใบ โอ้เพิ่นเอาที่เพยอีหลีวะพอได้เบิ่งนำมั้งฮะ
กาขาตำมาถึงแล้วเลย
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวให้เอามาเบิดเลย เพื่อก็เดินขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะตำสอง
ครับ
อืมตั้งไหนแนมมือจังหน่อย แนมมือนี่บ่รอด
ตัวแห้งนี้เนี่ยสัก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 
สเต็ปกลาง ตอนนั้นมาหาสามเอียว หาสามเอียวกับอิหยังวะ หกสี่สาม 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 กักสี่สาม เอาวะเจ๊
อ๋อมันมีความเดียว
บ่เอาเนาะ อืมตำเอียว
ตำเอียวกับตั้งสัก
ตำสอง สามสี่ห้า
สองเอียว
ตำนั่นล่ะ
จะเหี่ยวตามเบิ่นะ
นี่บ่ ตอนนั้นออกตอนนั้นออก หาสามเอียว ไปสี่ห้าหก คือบ่มักต่ำใช่ปะ เปิด
น่ะ
น่า
ได้แต่เหี่ยวตาม
เดี๋ยวเอียวต่ำจะค่อยไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต่ำเต็งต่ำ
ตอนนั้นออกหาสามเอียวมันมาอีกเลยวะ
เก้ายี่สิบยี่สิบไป
อืมดูได้ละ เต็งต่ำหมื่นหนึ่งเนาะ
จ้า
กักมาสมัครกักสี่ตำตรงก็ดี
แล้วก็ตามเอียวอีกสิบใบ
อืม
มาสิกักสี่ตำเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขาดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม กูไปจับตามกูก็ตายดิ
มือไหนไม่มีสาม
สองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเฮ้ยมาอยู่
เอาครบสิ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ครบบ่
ห้า
อันนี้เต็งต่ำหมื่นหนึ่งไป
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ หก
ตัวนี้ซ่อม
สองสิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตับเอียว หนึ่งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ตับเอียวหมื่นหนึ่งไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งต่ำ
เต็งต่ำจ่ายไปแล้วสองหมื่นตั้งแต่ที่แรกเว้ย
ได้แล้ว
เหลือแต่ตำเดียว
ได้แล้วได้แล้ว
เหลือแต่ต่ำเอียวยี่สิบใบนี้
ยี่สิบใบ
อืม
เออเขาจ่ายไปแล้ว
ล่าสุดของเจมันบ่
อืม
เขาจ่ายไปแล้ว เรียบร้อย
สุดท้ายของเจดอนดี
ชะงักเลยข่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสามสิบห้า
โอ้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบต่ำเอียวหนึ่งสอง
เขาเขาละ ลมพัด แอร์พัดนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
บ่ได้แช่เขา
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบ ไป